ตอนที่แล้วก็เป็นอันนี้ แล้วต่อมาก็จะเป็นอันนี้ครับ มันจะเป็นตัวอย่างที่จะให้พวกเราทำนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับต้อง ใส่กระจกนั่น ขอบบ้าง หัวมันบ้าง มันคือตะเกียงนะครับ แม้กระทั่งก็ต้องใส่หลอดไฟนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ ครับก็สวัสดีครับ ก็สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม วันนี้ก็อยู่กับ ช่อง Bigzaza นะครับ อันนี้ก็ งาน โครงการพัฒนา ศูนย์การเรียนรู้เพื่อ การยก ระดับ ทักษะอาชีพชุมชนนะครับ ก็มีอบรมฟรีอย่างเช่น DIY อาทิงานไม้ของที่ระลึก งาน loft camping ตกแต่งภายในนะครับ แล้วก็จัดสวนโมเดลย่อส่วน แล้วก็หุ่นยนต์ ของสะสมหล่อซ่อมแซมงานเคลือบ ความรู้ด้านช่างแปลงเครื่องมือสื่อการสอนแล้วก็ สุขภาพนะครับ ก็รับได้ประมาณ ก็จำนวน 25 ครับ ท่านต่อหลักสูตรนะครับ ก็นี่ครับภาพตัวอย่างอะไรเงี้ยครับ ก็มีคนมาเรียนเยอะแยะเลยนะครับ สถานที่เรียนสมัครเรียนก็ที่นี่เลยครับ 93/8 หมู่ 5 นะครับ นี่ครับแผนที่ของมันก็ นี่ครับ ก็อยู่ที่ของมันเลย เดี๋ยวเราจะไปเชิญชมข้างในครับ โอ้ยผมไม่กล้าถ่ายเดี๋ยวผมน่าอาย <laughs> และนี่ครับคือจุด ลงทะเบียนนะครับ ตรวจ ATK ก่อนเข้าอบรมก็คือ ตรวจโควิดก่อนนะครับ คือเราได้กี่ขีด ถ้าได้กี่ขีดก็ วางปุ๊บแล้วก็ลงทะเบียนเลยครับ ก็จะมีคนมา สมมติว่าถ้า ลงทะเบียนปุ๊บเราจะได้ป้ายชื่อปุ๊บ จะได้รู้ว่าเราชื่ออะไรนะครับ นี่ครับผม นี่คือชื่อผมนะครับ นี่ ชื่อผม เผื่อคนอื่นเขาจะได้รู้ว่าเราชื่ออะไรนะครับ เขาจะได้รู้ว่าเราชื่ออะไรแต่เผื่อเราไม่ใส่ป้ายชื่อปุ๊บ แล้วคนอื่นเขาไม่รู้ว่าเราชื่ออะไร นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างในก็ เนี่ยมีที่จับเวลาด้วย ประมาณชั่วโมงหนึ่ง โอ้ แค่ชั่วโมงหนึ่งก็เร็วแล้วครับ นี่คือ อันนี้คืองานที่เขาอยากจะให้เราทำนะครับ ตอนที่แล้วก็เป็นที่วางทีวี
ไอ้ดอกเจาะเหล็กมันก็เจาะไม้
ตอนที่แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ ตอนที่แล้วก็เป็นอันนี้ แล้วต่อมาก็จะเป็นอันนี้ครับ มันจะเป็นตัวอย่างที่จะให้พวกเราทำนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับต้อง ใส่กระจกนั่น ขอบบ้าง หัวมันบ้าง มันคือตะเกียงนะครับ แม้กระทั่งก็ต้องใส่หลอดไฟนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ และนี่คือเอี้ยมนะครับ เอี้ยมเราต้องใส่ด้วยนะครับ
วันนี้ผมก็มาเรียนคนหนึ่ง
เอี้ยมแดงนี่เราใส่ไม่ได้นะครับไปขออาจารย์เขา อันนี้คือเอี้ยมของพวกเราเอง นี่คือคะแนนครับ ใครทำได้เสร็จก่อนก็ เปิดขึ้นครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าทำไง เพราะผมเพิ่งเคยมา และนี่ครับผม อุปกรณ์ที่เราต้องทำครับผม นี่ก็ชิ้นส่วนมันครับ อันนี้คือ ไม้แท่นเล็กครับ จะเอาไว้ ต่อกับขานี่นะครับ ขานี่แหละ ขาเนี่ย สี่มุมเลย แล้วก็ แผ่นนี้ครับ ด้านบนกับด้านล่างแล้วก็ลวดนะครับ ลวดก็คือเอาไว้ห้อย ก็ประมาณ20คนก็เท่านี้ครับรวมถึงผมด้วย และนี่คืออุปกรณ์ที่เราต้องทำนะครับ ก็คือประมาณนี้ ก็คือสว่าน ก็คือทางสถานที่เรียนก็เขาจะจัดให้ประมาณนี้ ก็ตั้งให้แบบนี้เลย แล้วก็มี trimmer ด้วยนะครับ trimmer อันนี้เขาจะเรียกว่า trimmer นะครับ ทาง เห็น คุณครูเขาเรียกกันนะครับ หรือไม่เรียกก็ trimmer หรือทางคนที่ไม่เขาอาจจะไม่รู้จักกันเขาจะเรียกว่า อะไร เราเตอร์เล็กเราเตอร์เล็กนะครับ แต่ชื่อเต็มๆเรียกว่า trimmer นะครับ
อ๋อไอ้นี่เหรอครับ
นี่ครับเครื่องมือ
สวยนะพี่ทำกรอบได้นะทำเป็นกรอบเล็กๆตั้งโชว์เป็นงานโชว์ก็ได้
เครื่องมือนะครับ <laughs>
5 ครั้ง
เครื่องมือก็ ยกระดับมาไว้ตรงนี้เลยครับ เผื่อคนที่เข้ามาเรียนเขาจะได้รู้ว่า ก็ที่ง่ายๆก็คือเขาจะมาหาได้ง่ายๆครับ ถ้าเผื่อเราไม่ได้เตรียมการปุ๊บ แล้วเผื่อคนเข้ามาหาเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน อะไรครับมันจะวุ่นวายต่อตัวเรานะครับ นี่ครับพวกไขควงก็วางไว้กับเพื่อนของมันอะไรอย่างเงี้ยครับครีมก็วางไว้กับเพื่อนของมันตะไบก็วางไว้กับเพื่อนของมันนะครับ ก็อันไหนที่มันอันเดียวกันก็ วางเลยครับ อย่างเช่น แม็กยิงอะไรเงี้ย แม็กลมอ่ะ ก็วางไว้กับที่เดียวกัน ไอ้นี่คือของประดับนะ นี่มีหุ่นยนต์ด้วยหุ่นยนต์จิ๋ว นี่มีพวงกุญแจด้วยพวงกุญแจแบบ นั่นแบบนี้ นี่ครับ แฟนฉัน รีบหาแฟนให้ได้ก่อน3 ตุลา นี่นะครับมี พี่แน็กชาลีนะครับแล้วก็พี่โฟกัสจีรกุลนะครับ สมัยนั้นตอนเด็กๆเขาไม่ได้โต น่าจะโปสเตอร์เก่านะ เราจะไปดูหลังบ้านเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนก็เขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ตรงนี้จะเป็นจุด นี่นะครับ จุดนี้เลย จุดนี้น่าจะเป็นจุด เขาเรียกว่าอะไร อะไรไม่รู้ผมก็ งงเหมือนกัน อันนี้คือ ตัดซอยอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัดไม้ ซอยไม้ก็อะไร ไอ้นี่คือ ตัดกระจกครับ ก็ตัดให้เท่าอันนั้นนะ คือแล้วว่าเราจะตัดเท่าไหนอะไรเงี้ย ตัดเท่านี้ตัดเท่านี้ ตัดให้มันได้4ส่วน ปิวหมดแล้วบางชื่อ ก็จะมี แล้วก็อะไร อันนี้ไม่ใช่เทอร์โบนะมันไม่ใช่เทอร์โบมันคือพัดลมนะครับ พัดลมเป่าเศษเป่านะอะไรนะ มันไม่ใช่เทอร์โบนะทุกคนอย่าไปคิด
รถจะเต็มแล้วพี่ไม่เขาไม่กล้าเข้าไปข้างใน
แล้วก็ไปจับ อันนี้คือพัดลมนะ พัดลมน้อยๆ9ตัว ไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่า ก็เลยคิดได้เลย DIY แบบนี้มา ดูวิธีการเปิดครับ ดู เขาจะเห็นเราหรือเปล่า ก็เย็นอยู่นะครับ มันไม่มีเบอร์ เนี่ย มันหมุนแบบนี้ ก็คือมันแรงได้เท่านี้ครับ มันแล้วแต่กระแสโวลต์มัน เนี่ย12 โวลต์ 12 โวลต์หมดเลยครับ ถ้าจะปิดปุ๊บ อ้าวปิดไงวะเนี่ย อ๋อ นึกว่าปิดหมุน อ๋อที่ไหนได้มัน สวิตช์ ว่าอยู่หมุนทำไมมันไม่ติด นี่คือเวลานะครับ ก็คือแล้วแต่ชั่วโมง ก็คือ เวลา ชั่วโมงในการปฏิบัติ นี่คือแถบคะแนน โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ